หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร พระเกจิอาจารย์ดังแห่งพิจิตร เชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ เป็นอีกหนึ่งในตำนานของวงการพระเครื่องไทย โดยเฉพาะเหรียญจอบเป็นที่นิยมจากบรรดาเซียนพระเป็นอย่างมาก มีสองพิมพ์ คือพิมพ์จอบเล็กและพิมพ์จอบใหญ่ เหรียญหล่อทั้งสองพิมพ์เป็นเนื้อทองผสม พิมพ์จอบเล็กจอบใหญ่ เป็นพระหล่อที่ดูง่ายไม่มีลวดลายพิสดาร ตะไบเห็นชัดเจน แต่ผิวพรรณรูปทรงองค์พระดูงดงาม ลักษณะเป็นรูปคล้ายจอบเป็นสามเหลี่ยม มีหู ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปนั่งขัดสมาธิ ด้านหลังเหรียญผิวเรียบไม่มีลวดลายใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นเหรียญหล่อโบราณ พิมพ์จอบเล็กและพิมพ์จอบใหญ่ มีจำนวนสร้างไม่มาก มีพุทธคุณเด่นรอบด้าน มีการเช่าหาที่ราคาสูงยิ่ง จึงนิยมเก็บไว้ในครอบครองและไม่ยอมปล่อยมือ ปัจจุบันเป็นที่นิยมและเป็นพระยอดนิยม เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2353 บิดาชื่อนายอู มารดาชื่อนางฟัก เป็นชาวบ้านตำบลบางคลาน จังหวัดพิจิตร มีพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันทั้งหมด 6 คน อายุ 3 ขวบ ไปอยู่กับลุงชื่อนายช่วงที่กรุงเทพ และเข้าเรียนที่บ้านตองปู วัดชนะสงคราม เมื่ออายุ 12 ปี พุทธศักราช 2326 บรรพชาศึกษาพระปริยัติธรรมและวิทยาคมต่างๆ จนแตกฉาน เมื่ออายุครบบวชเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดชนะสงคราม ได้รับฉายาพุทธโชติจำพรรษาเพื่อปฏิบัติธรรมวินัย เรียนทางวิปัสสนากรรมฐานอยู่ได้3 พรรษา ขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงคราม ได้ไปถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาศิลปะวิทยาคม ตลอดจนเรียนวิปัสสนาธุระจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ต่อมากลับไปจำพรรษาที่วัดคงคาราม หรือวัดบางคลานใต้ อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร บ้านเดิมอยู่ได้พรรษาหนึ่ง ก่อนย้ายไปอยู่หมู่บ้านวังตะโก ซึ่งลึกเข้าไปในทางลำน้ำแควพิจิตรเก่า โดยท่านหักกิ่งโพไปด้วย3 กิ่ง และปักลงตรงบริเวณป่าตะโก อธิษฐานจิตว่า ถ้าข้าพเจ้าได้มาสร้างวัดณสถานที่แห่งนี้ ถ้ามีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตข้างหน้า ขอให้กิ่งโพทั้ง3 กิ่ง เจริญงอกงามตามไปด้วย ปรากฏว่าเป็นไปตามคำอธิษฐานของหลวงพ่อทุกประการ ท่านสร้างกุฏิ วิหาร อุโบสถ และเสนาสนะภายในวัด จนสมบูรณ์ครบถ้วนทุกประการ ซึ่งต่อมาพื้นที่แถบนั้นปรากฏเป็นวัดวังตะโกเกิดขึ้น พระอารามแห่งนี้สร้างไว้เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2477 ต่อมาวัดวังตะโก หรือวัดหิรัญยรามเจริญอย่างรวดเร็ว มีผู้คนเคารพนับถือและถวายตัวเป็นศิษย์ขอฟังธรรม ขอเครื่องรางของขลัง และขอให้หลวงพ่อช่วยรักษาโรคให้ โดยเฉพาะพวกชาวเรือที่ขึ้นล่องไปมา ได้พากันมาจอดเรือที่หน้าวัดหลวงพ่อเป็นประจำ เพื่อขอพรและขออาบน้ำมนต์ นับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เลื่องชื่อด้านวิทยาคมแห่งเมืองพิจิตร สามารถรู้ผู้มาเยือนด้วยญาณวิเศษ และยังเป็นหมอยาเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วย ความศักดิ์สิทธิ์และพุทธาคม ล่ำลือกันไปไกล มากจนถึงขนาดเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ยังเสด็จไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วย เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็ก ผลงานที่สำคัญ ด้านการก่อสร้าง หลวงพ่อเงินมักเป็นธุระในเรื่องการสร้างถาวรวัตถุ ท่านเป็นนักก่อสร้าง ควบคุมการก่อสร้างด้วยตนเอง รวบรวมปัจจัยจากการสร้างวัตถุมงคล เงินบริจาค สิ่งที่ท่านชอบสร้างอีกอย่างหนึ่งนอกจากโบสถ์ วิหาร ศาลา คือศาลาพักร้อนเพื่อคนสัญจรไปมา ด้านการรักษาโรคด้วยวิชาแพทย์แผนโบราณ หลวงพ่อเงินเป็นหมอแผนโบราณทางด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยยาสมุนไพร หรือบางครั้งก็ใช้น้ำมนต์ ซึ่งก็ให้ผลในด้านกำลังใจ เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านวิปัสสนา เป็นศิษย์รุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ซึ่งได้แนะนำให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้มาเรียนวิชาทางวิปัสสนากับหลวงพ่อเงิน รวมทั้งสมเด็จพระสมณเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวโรรส ก็เสด็จมาประทับที่วัดวังตะโกอยู่หลายวัน เพื่อเรียนด้านวิปัสสนา หลวงพ่อเงินไม่นิยมสร้างพระเครื่องหรือวัตถุมงคล ดังนั้นพระเครื่องรุ่นที่สร้างเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จึงมีน้อย บรรดาลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอาทิ หลวงพ่อพิษวัดขมัง หลวงพ่อน้อยวัดคงคาราม พระประหลัดชุ่มวัดไทยน้ำ หลวงพ่อหอมวัดหลวง หลวงพ่อหอมวัดหาดจมูลกระบือ หลวงพ่อฟุ้งวัดปากน้ำ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย หลวงพ่อไปวัดท่าหลวงฟลน หลวงปู่ภูวัดท่าหล่อเป็นต้น ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนาจารย์ มีโรคประจำตัวคือโรคริดสีดวงทวาร ท่านรักษาตัวเองบางครั้งก็หาย บางครั้งก็กลับเป็นอีก หลวงพ่อเงินเคยกล่าวปรารภว่า คนอื่นร้อยพันรักษาให้หาย แต่ผงเข้าตาตัวเองกลับรักษาไม่ได้ ท้ายที่สุดมรณภาพลงอย่างสงบที่วัดวังตะโก อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร เมื่อวันศุกร์เดือน 10 แรม 11 ค่ำปีมะแม เวลา 05 นาฬิกา ตรงกับวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2452 สิริอายุ 109 ปี